พระเยซูตรัสกับเขาว่า ความสว่างจะอยู่ไปกับท่านทั้งหลายอีกหน่อยหนึ่ง เมื่อยังมีความสว่างอยู่ ก็จงเดินไปเถิดเกรงว่า ความมืดจะตามมา ทันทัน ผู้ที่เดินอยู่ใน ความมืด ย่อมไม่รู้ว่าตน ไปทางไหน เมื่อท่านทั้งหลายมีความสว่าง ก็จงวางใจในความสว่าง นั้นเพื่อจะ ได้เป็นลูกแห่งความสว่าง พระเยซูตรัสกับเขาว่า ความสว่างจะอยู่ไปกับ ท่านทั้งหลายอีกหน่อยหนึ่ง เมื่อยังมีความสว่างอยู่ ก็จงเดินไปเถิดเกรงว่า ความมืดจะตามมา ทันทัน ผู้ที่เดินอยู่ใน ความมืด ย่อมไม่รู้ว่าตน ไปทางไหน เมื่อท่านทั้งหลายมีความสว่าง ก็จงวางใจในความสว่าง นั้นเพื่อจะ ได้เป็นลูกแห่ง ความสว่าง พระเยซูตรัสกับเขาว่า ความสว่างจะอยู่ไปกับ ท่านทั้งหลายอี กหน่อยหนึ่ง เมื่อยังมีความสว่างอยู่ ก็จงเดินไปเถิดเกรงว่า ความมืดจะตามมา ทันทัน ผู้ที่เดินอยู่ใน ความมืด ย่อมไม่รู้ว่าตน ไปทางไหน เมื่อท่านทั้งหลายมีความสว่าง ก็จงวางใจในความสว่าง นั้นเพื่อจะ ได้เป็นลูกแห่ง ความสว่าง
สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่เคารพ รัก นะครับก็คิดถึงกันนะครับวันนี้เรามาพบกันใน พระวจนะของพระเจ้านะครับพระวาทะทรงเป็น พระเจ้านะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ใน ถ้อยคำหรือ พระวจนะของพระเจ้าในเรื่องความ สว่าง กับความ มืด นะครับ ฉะนั้นเรา จะดูด้วยกันนิดนึงนะครับเรื่อง ความสว่างที่พระเยซูหรือพระเจ้าได้ตรัสกับพวกเรานะครับ พระเยซูตรัสกับเขาว่าความสว่าง จะอยู่ไปกับท่านทั้งหลายอีกหน่อยนึง นะครับ ฉะนั้นความสว่างจะอยู่กับท่านทั้งหลายคือพวกเรานี้นะครับ อีกหน่อยนึงคือนานไหมครับ ไม่นานนะครับ วันนี้ความสว่างจะอยู่กับเราอีกหน่อยนึงหมายความว่าอย่างไรครับ ก็หมายความว่าวันนี้นะครับ พระเยซูตรัสว่าเราเป็นความสว่าง ของโลกนะครับแต่ว่าวันนี้ความสว่างก็คือพระเยซูหรือ พระวาทะของพระเจ้า นั่นเองนะครับจะอยู่กับเราอีกหน่อยหนึ่งคือไม่นาน หมายความว่าวันนี้ ชีวิตของเรานะครับ เหลืออีกนานไหมครับพี่น้อง วันนี้ความตายเราไม่รู้จริงๆว่า ความตายจะมาเรามาถึงเราเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ อายุน้อยอายุมากนะเป็นเป็นเด็ก เป็นวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่หรือเป็น ผู้สูงอายุก็แล้วแต่ ความตายมาได้เสมอ วันนี้หมายความว่าวันนี้ พระเจ้าหรือพระวจนะของพระเจ้าอยู่กับเราอีก หน่อยหนึ่งคือไม่นานก็แค่แค่ไหนครับพี่น้อง แค่ชั่วอายุของเรานั่นเองนะครับเราอาจจะเหลืออีกไม่นานก็ได้เราไม่มี วันที่จะรู้ได้ว่าเราต้อง จากโลกนี้ไปในวันไหน นะครับ เพราะฉะนั้น พระวจนะของพระเจ้าจะอยู่กับเราอีกไม่นานตราบเท่าชีวิตของเราที่ยังอยู่บนโลกนี้บางท่านอาจจะเหลือแค่ หนึ่งวันก็ได้ หนึ่งเดือนหนึ่งปีห้าปีสิบปีไม่มีใครรู้เลย นะครับวันนี้อีกไม่นานที่ พระเจ้าของพระเจ้าจะอยู่กับเรา นะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าตรัสว่า เมื่อยังมีความสว่างอยู่ก็จงเดิน ไปเถิด นะครับวันนี้เรายังมีความสว่างหรือพระเจ้าของพระเจ้าอยู่กับเราขณะที่เรายังมีชีวิตให้เราเดินไป กับพระเจ้าเดินไปกับพระวจนะของพระเจ้า นะครับเกรงว่า ความมืดจะตามมา ทันท่าน นั้น วันนี้ความมืดก็คืออะไรครับพี่น้อง ความมืดก็คือความ ตายนั่นเองนะครับ แดนผู้ตายนะครับก็คือพระเจ้าจะเรียกว่าเป็นที่มืด ที่ลึก อันนี้เรียกว่าแดน ผู้ตายแต่แดนคนเป็นก็คือจะมีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวส่องสว่างให้กับพวกเราอยู่ แต่แดนผู้ตายจะมีแต่ความมืด และก็ความลึก นะครับ เพราะฉะนั้น พระเจ้าตรัสว่าเกรงว่าความมืดจะตามมาทันท่านก็หมายความว่า เกรงว่าความตายจะมาถึงเราโดยที่เราไม่ รู้ตัว นะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่เดินในความมืด ย่อมไม่รู้ว่าตนไปทาง ไหน เมื่อท่านทั้งหลายมีความ สว่าง ก็จงวางใจในความสว่างนั้นนะครับวันนี้เรามีความสว่างก็คือถ้อยคำของ พระเจ้า นะครับ ถ้าเรามีถ้อยคำของพระเจ้าเราก็มีความสว่างแต่ถ้าเราไม่มีเราก็อยู่ในความ มืด นั้นให้เราวางใจในความสว่างคือให้วางใจในพระวจนะของ พระเจ้า เพื่อเราจะได้เป็นอะไรนะครับ ลูกแห่งความสว่างคือลูกของพระเจ้า นั่นเองนะครับวันนี้ พระเจ้าหรือพระวจนะของพระเจ้าอยู่กับเราอีก ไม่นานก็คือเพียงแค่ชั่วอายุหนึ่งของ เรานั่นเองห้าปีสิบปีเราไม่รู้หรือวันพรุ่งนี้เราก็ยัง ไม่รู้ใช่ไหมครับ ให้เราเดินไปกับพระวจนะของพระเจ้า มิฉะนั้นความมืดหรือความตายอาจจะมาหาเราโดยที่เราไม่ รู้ตัวก็เป็นได้นะครับ
พระเยซูตรัสกับเขาว่า ความสว่างจะอยู่ไปกับ ท่านทั้งหลายอีกหน่อยหนึ่ง เมื่อยังมีความสว่างอยู่ ก็จงเดินไปเถิดเกรงว่า ความมืดจะตามมา ทันทัน ผู้ที่เดินอยู่ใน ความมืด ย่อมไม่รู้ว่าตน ไปทางไหน เมื่อท่านทั้งหลายมีความสว่าง ก็จงวางใจในความสว่าง นั้นเพื่อจะ ได้เป็นลูกแห่งความสว่าง พระเยซูตรัสกับเขาว่า ความสว่างจะอยู่ไปกับ ท่านทั้งหลายอีกหน่อยหนึ่ง เมื่อยังมีความสว่างอยู่ ก็จงเดินไปเถิดเกรงว่า ความมืดจะตามมา ทันทัน ผู้ที่เดินอยู่ใน ความมืด ย่อมไม่รู้ว่าตน ไปทางไหน เมื่อท่านทั้งหลายมีความสว่าง ก็จงวางใจในความสว่าง นั้นเพื่อจะ ได้เป็นลูกแห่ง ความสว่าง
ครับผมวันนี้ก็พระเจ้าได้ตรัสกับพวกเราในเรื่องของความสว่างก็คือพระวจนะของพระเจ้านั่นเองนะครับเป็นความสว่างให้แก่ชีวิตของเราทั้งหลายเพื่อเราจะไม่อยู่ในความมืดหรืออยู่ในแดนผู้ตายนั่นเองแล้วเราจะเป็นลูกของความสว่างลูกของพระเจ้าที่จะได้อยู่ในแผ่นดินของพระองค์คือแผ่นดิน สวรรค์นั่นเองนะครับขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพร พี่น้องทุกท่านนะครับผมและเราพบกันในโอกาสต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ